ซอสจะต้องไหว
สวัสดีครับมาแล้วนะครับทุกคนครับ <laughs> วันนี้มาดูร้านพี่อ้อยนะครับ COFFEECHACAFÉ นะครับ ขำตัวเองตะกี้คุยคนเดียวนะครับ ยังไม่ได้เปิดกล้อง พี่อ้อยจนอยากหัว
บอกอยู่ผู้เดียว
<laughs> พอมาดูอีกทีเอ้ายังไม่ได้กด วันนี้พามา ชมบรรยากาศร้านพี่อ้อยนะครับ COFFEECHACAFÉ กับเข้าสู่อาทิตย์ที่สองหลังจากปีใหม่นะครับ มาดูร้านพี่อ้อยเป็นยังไงบ้าง ออเดอร์มีอะไรน่ากินบ้างนะครับ รอชมดูนะครับ
นี่ค่ะ พบกับร้านพี่อ้อย COFFEECHACAFÉ กระนวนนะคะ
<laughs> ทำไมต้องมีวงเล็บกระหนวนด้วยพี่อ้อย
มีสาขาเดียว
<laughs>
เพราะพี่อ้อยมีสาขาเดียว
ดู ดูตลกตลกเลยพี่อ้อย <laughs> พี่กระนวล
เน้นๆย้ำๆเลยนะ
<laughs> กลัวไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ
กลัวไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แจม TikTok
ร้านพี่อ้อยก็บรรยากาศบ้านๆนะครับ สไตล์ชิลๆ พูดคุยกันได้นะครับ ทักทายกันได้ที่คอมเมนต์ YouTube หรือถ้าใครอยากติดตามพี่อ้อยเพิ่มเติมก็เพจนะครับ ล่าสุดพี่อ้อยเล่น TikTok แล้วนะครับทุกคน <laughs> แต่พี่อ้อยเล่นเป็นไหมก็ไม่รู้นะ
ชาเขียวผสมชาเย็น
แต่เปิดไว้
เป็นค่ะเป็น
<laughs> ทำช่อง TikTok เองแล้วนะครับ <laughs>
กำลังฝึกทำเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ support ทาง TikTok ด้วยนะคะ มีบางคนตามไปที่ TikTok ด้วยนะ ทักมาว่าตามมาจาก YouTube โอเค
นี่ไงกาพักชา มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่า
โถกองชาค่ะ โถกองชา
อ๋อโทรกองชา หลายลายแบบไหนผมก็ทักผิดทักถูกอยู่นะครับ <laughs>
ตากล้องยิ่งไม่เก่งทางนี้อยู่นะคะ แต่อย่าหัวเด้ อันนี้ลูกค้าเอาเย็นนะจ๊ะ
เป็นออเดอร์จากของพี่ฟู้ดแพนด้าเหรอครับพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
หน้าร้านพี่อ้อยช่วงนี้จะแดดหน่อยนะครับ เช้าเช้าสายๆมา ลูกค้าพี่อ้อยจะขึ้นมารอด้านบนนะครับ ด้านหลังเรา ช่วงนี้พี่อ้อยอัพราคาหมวดไหนบ้างครับพี่อ้อย
ตอนนี้เป็นกาแฟสดแล้วก็นมสดค่ะ
ครับ
เป็นตัวที่ขึ้นราคา นมสดกับน้ำตาลนี้สูสีกัน
อืมแก้วนี้คือชาเขียวอะไรพี่อ้อย
ชาเขียวผสมกาแฟค่ะ
ได้ราดซอสหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ลูกค้าขอซอสคาราเมลแล้วก็ซอสเอ่อช็อกโกแลตด้วย
อ๋อ ครับ ถ้าเพิ่มแบบนี้ต้อง ถ้าเพิ่มแบบนี้เพิ่มอีกเท่าไหร่ครับพี่อ้อย
อย่างละห้าคะแนนค่ะ
อ๋อ
ตามในระบบเลย
ครับ เพิ่มซอสช็อกโกแลตแล้วก็ซอสคาราเมลนะครับชาเขียว
ใช่ค่ะ
สูตรฟิวชั่นนะครับ full option ให้ลูกค้าเลยนะ <laughs> ดูลวดลายซะก่อน น่ากินมาก อันนี้เป็น
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่เย็นนะครับ อื้อหือ
ออกตัวโหดเหมือนโกรธใครมาเลยนะคะ
<laughs> โกรธไหมครับ <laughs> ทำช้าหรือเปล่า
ค่ะทำทานหรือเปล่า คุยกันได้นะคะ
<laughs>
มะนาวจะหมดอีกแล้ว มะนาวสวยมาก ขออนุญาตเร่งมือเลยนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้ารอนานแล้ว
ผู้ติดตามพี่อ้อยชอบมากนะพี่อ้อย จังหวะพี่อ้อยเร่งมือ
ชอบใช่ไหมคะ
ใช่
เหมือน เหมือนเร่งความเร็วเนาะ
<laughs>
ชาเขียวปั่นคาปูเย็น
เห็นบอกว่าดูพี่อ้อยชงมันมือมาก มันมือตายประมาณนี้นะครับ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ คาปูเย็นหวานน้อย ปูเย็นหวานน้อย หวานน้อย ตากล้องบอกคุยกับใคร
<laughs> คุยกับคนดู <chuckles>
คุยกับใคร
ต้องดูไปทีละแก้วทีละแก้วเลยใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ เราจะได้ไม่งง ไล่ไปทำทีละแก้ว ทีละแก้วเลย
นี่หลายคนสงสัยพี่อ้อยดูอะไรเนี่ย พี่อ้อยดูเวลาตรงนี้นะครับ
อืม
นาฬิกา ทำคู่กับกาแฟ
ถ้าเราแบบว่าโน้ตในกระดาษก็ทำแบบว่าแก้วที่มันต่อเนื่องกันได้ก็ทำได้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกถูกถูก
ครับ
มันก็จะง่ายขึ้น แต่ว่าพี่อ้อยไม่ได้โน้ตใส่กระดาษเนาะ ก็เลยต้องทำแก้วต่อแก้วจะได้ไม่หลง เพราะชอบหลงหลายทีชอบขาดหนึ่งแก้วตลอด เวลาทำส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าต้องทวง อ่า คาปูเย็นหวานน้อยแล้วก็ชาเขียวปั่น
พี่อ้อยลืมบ่อยไหม เวลาทำส่งลูกค้าเยอะๆขนาดนี้
ก่อนหน้านี้ลืมนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบพยายามไม่ลืม
ครับ
เพราะว่าถ้าเราลืมอ่ะ เราต้องทำไปส่งลูกค้าให้ครบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องพยายามนะคะห้ามลืม
ครับ
ถ้าลืมเราจะได้รับผิดชอบทันที กับการกระทำนั้นของเรานะคะ
โอ้ กลิ่นหอมชาเขียวจังเลย
หอมมาก
เนี่ยหอมเลยนะครับ สกัดชา
ใส่แมสนะคะ เลยไม่ค่อยได้กลิ่นเลยตอนนี้ ชาเขียวปั่นนะคะ
นี่นะครับ พี่อ้อยเอาจากตรงนี้นะครับทุกคน ชาเขียวแล้วก็ชาไทยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผงหรือเป็นอะไรนะพี่อ้อย
อันไหนคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผงเนาะ
เป็นกากกาแฟ
อ๋อ เป็นกากกาแฟ
เอ้ยไม่ใช่กากชา
กากชา
ใช่ค่ะตากล้องก็จะไปกาแฟด้วยตลอดเลย
ครับ <laughs> อันนี้กากชานะครับ
กากชา
อันนี้ชาเขียว อันนี้ชาไทย สีเขาจะต่างกันเลยนะครับ
ใช่ เมื่อกี้ลืมหั่นให้แดงมะนาวโซดาด้วย
ครับ ก่อนหน้านี้มีเมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว ถ่ายไม่ทันนะครับ ว่าจะถ่ายลงคลิปช็อตให้พี่ๆได้ดูกัน
ตากล้องยุ่งหลายด้านนะคะ เหลวไปนิดนึง
รอบนี้พี่อ้อยจะล้นบาร์แบบคลิปที่แล้วไหมครับ รอลุ้นกัน อันนี้คือชาเขียว
สูตรผสมของทางร้านนะคะ
มีหวานน้อยไหม หวานน้อยหวานมากพี่อ้อย
อ๋อ อันนี้หวานปกติ
แก้วนี้ สามสิบห้า
ได้ค่ะ
คะแนนนะครับ ยังไม่เพิ่มราคานะครับ
สามห้าคะแนน
อ่า พี่อ้อยบอกว่าร้านพี่อ้อยเพิ่มราคา มีกาแฟสดแล้วก็หมวดนมสดนะครับ เพิ่มออเดอร์ละห้าคะแนนนะครับ
ใช่ค่ะ สดปีโป้ปั่นวิปเหรอ
ชอบมากเลยนะเมนูแบบนี้พี่อ้อย ผมชอบดูชอบดู
ตากล้องชอบเป็นพิเศษ
มีนมหมีปั่นด้วยนะครับทุกคน เนี่ยพี่อ้อยเป็นตัวโชว์นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นมหมีปั่น เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่
นี่เดี๋ยวรอใส่วิปด้วยนะคะ
มีทั้งสองแบบเลยนะครับ มีแก้วแบบสติกเกอร์ด้วย แล้วก็แบบสกรีนด้วย
แก้วสกรีน
นี่แก้วสกรีน
นี่สดคาราเมลปั่นนะคะ ตากล้องมีพื้นที่ไหม หาพื้นที่เอานะ
<laughs> ยืนห่างพี่อ้อยเอานะครับ ตอนนี้ไม่กล้ายืนใกล้ร้าน เดี๋ยวจะชนแก้วพี่อ้อยล้ม นี่ทีเด็ด
ต้องย้วยเยอะๆนะคะย้วยไม่เยอะเดี๋ยวตากล้องว่าไม่สวย
โวยช่วยลูกค้าด้วยดิ
เนี่ยเดี๋ยวโวยช่วยลูกค้า
<laughs> อยากให้ลูกค้าพี่อ้อยได้กินแบบแซ่บๆนะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐาน <laughs> อันนี้ชื่อเมนูอะไรครับพี่อ้อย
นมสดคาราเมลปั่นจ้า
แก้วนี้กี่คะแนนพี่อ้อยครับ
สี่ห้าค่ะ
สี่สิบห้าคะแนนนะครับ โอ้โห คุ้มๆเลยนะนี่ผมว่า นั่งทำงานไปกินไป
ฟินฟินเลย
เด็ดมากนะครับ
กินฟินฟินไปเลย
ดูความเยิ้มๆของคาราเมล โอ้โห ปิดฝาจะได้ไหมนี่
ปิดได้วันนี้ยังไงก็ต้องปั่นโกโก้กินนะคะ ต้องต้องปั่นโกโก้กินเองอะ เห็นมาหลายวันแล้วนะ เห็นเนื้อโกโก้แล้วแบบไม่ไหวจริงๆ ดูสิ แพ้โกโก้ปั่นตลอดเลยนะคะเนี่ย ถ้าเห็นโกโก้ปั่นที่ไรแล้วใจแบบ ใจอ่อน
พี่อ้อย ถ้าเกิดว่าเอาชิ้นมะนาวขึ้นไปแปะบนนี้จะเข้ากันไหมครับ
ไม่ชอบครับ เปรี้ยวกับหวาน
<laughs>
ไม่ได้เลยนะคะ เปรี้ยวกับนมเนี่ย
นึกภาพไม่ออกเนาะ
ไม่ได้
ปาดเป็นแว่นๆไปใส่ลูกค้าก็คงจะงงนะครับ สูตรไดเนาะอะไรใช่ไหม อืม นี่ไง พี่อ้อยเอามาแปะแล้ว อยู่ที่เมนูชามะนาวนี่เอง
ชามะนาว น่ากินอ่ะชามะนาววันนี้
ชอบกินนะ ตอนง่วงๆนี่ชอบมากนะครับ ร้านพี่อ้อยนะครับ ก็จะมีเครื่องชงกาแฟ เครื่องปั่น แล้วก็นี่เป็นวัตถุดิบ accessory นะครับ หลายๆอย่าง อยู่ข้างบนบาร์ แล้วก็มีด้านบนด้วยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นซอส
แนะนำอย่าเยอะเหมือนพี่อ้อยนะคะ ใครเปิดร้านนะ ปวดหัวมากเลย
ที่แช่เย็นต่างๆนะครับ แล้วก็มีในลิ้นชักอีกด้วยนะครับ คิดถึงย่าน้อยเนาะพี่อ้อย
ใช่
เมนูน้ำแดงโซดาไหม
แดงมะนาวโซดา
ใช่ แกชอบกินมากนะครับ อันนี้เรียกยิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์
เลอะเทอะมาก
<laughs> สะอาดไม่ทันไรนะครับ
อ่า
ต้องเลอะๆแบบนี้แหละตามสไตล์
เหมือนชมนะคะ
<laughs>
อันนี้คาปูเย็นนะคะ คาปูชิโน่เย็น ขาดไม่ได้เลยคือฟองนมเนาะ คาปู
พี่อ้อยลืมแก้วนี้หรือเปล่าพี่อ้อย เนี่ยสีดำๆมองไม่เห็นเขาหรือเปล่าครับ
ใช่ พี่อ้อยลืม
เนี่ย เห็นไหม
<laughs> แต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คิดพ่อ เพราะว่าเดี๋ยว
เนี่ยเพราะว่าตัวนี้บังอะ
อุ้ย จะหมดแล้วเหรอ เรามีสำรองอยู่นะ หมด ขายวีฟนะคะ แนะนำให้มี ปล่องวีฟอาแก๊สนี่สองอันนะคะ ไว้เปลี่ยนเนาะ ถ้าพี่อ้อยมีอันเดียว ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการมีวิปกระป๋องสำรองหนึ่งอันนะคะ เผื่อแบบว่าเราหมดกระทันหันเราก็จะได้มีใช้ต่อเลย เสร็จแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยเกือบลืมน้องอีกแล้ว
เกือบลืมอีกแล้ว
<laughs> มีบุคคลกันใช่ไหมคะ ใช่ ลูกค้านั่งรอที่ม้าหินอ่อนได้นะคะ ร้านเดียวกันนั่งได้เลย เนี่ยลืม เกือบลืมเห็นไหม เกือบลืมว่าลูกค้าแยกน้ำหนึ่งนะคะ
อ๋อ
ใช่ บุกใส่ไปได้เลยจ้า หรือถ้าใครสะดวกแยกก็แยกได้
ชาเขียว
ขอบคุณค่ะ ก็เย็นหมูปั่น เผือกหอมปั่น
ลูกค้า ลูกค้าประจำพี่อ้อยนะครับ
ตากล้องจำได้ใช่ไหมคะ
จำได้เนี่ยเมนูถัดไปนะครับ พี่อ้อยขายให้ตั้งแต่เขายังเด็กๆเลยนะพี่อ้อย
อืม
ตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว
ความจำดีกว่าแม่ค้านะคะตากล้อง
แต่ก่อนยังให้คุณแม่พามาซื้อครับ ตอนนี้มาซื้อเองแล้ว <laughs> โตกันหมดแล้วนะครับ
เราก็แก่กันหมดแล้วเนาะ
<laughs> ก็แก่กันไปแล้ว จำคลิปได้ด้วยนะ น้องเขาจะอยู่คลิปชาไทย
ค่ะ อ๋อ แต่ก่อนน้องเข้ามารถเก๋งใช่ไหม
ชา ใช่ใช่ครับ ชาไทย
มากับคุณแม่
พอโตขึ้นเปลี่ยนเป็นกินเผือกหอม
ไม่ค่ะเผือกของของเพื่อนน้องก็กินน้องกินโกโก้
อ๋อ ครับ เมนูนี้ต้องมีติดร้านเลยนะทุกคน เผือกหอม
ใช่ค่ะ
ขาดไม่ได้จริงๆนะครับ
หอมจริงด้วยนะคะเผือกเนี่ย หอมฟลุ้งกระจุยกระจาย เผือกเหรอคะ
ไม่ค่ะ โกโก้หมูเป็นสิบบาท
โอ้
พิเศษบวกมุกสิบบาท
บุกร้านนี้อร่อยเนาะ อร่อยจนน้องต้องเพิ่ม <laughs> ใช่ไหมตากล้อง <laughs> ยอดฮิต โอ้ย เนี่ยจะเว้ยเผือกน่ากินมาก อืม ทำไปก็หิวไป <chuckles>
เผือกหอมปั่นนะครับ
นะคะปั่นกับ
อันนี้ไม่ใช่เผือกหอมนมสดใช่ไหมพี่อ้อย
ตู้เย็นบุกไม่ค่ะ สี่สิบจ้า อุ้ยโทษค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่สามห้าจ้ะ สามห้า ขอบคุณค่ะ วันนี้มีคนดูตามมาทานที่ร้านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นคนขอนแก่นเหมือนกันนี่แหละนะคะ
ครับ
เห็นในโซเชียลก็เลยตามมาทาน
เป็นยังไงบ้างล่ะพี่อ้อยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก เราควบคุมสติมากนะคะ วันนี้
<chuckles>
ค่ะ
แทนที่คนซื้อจะตื่นเต้นอันนี้แม่ค้าตื่นเต้นเอง
พยายามจะไม่ จะไม่แบบว่าไม่ตื่นเต้น พยายามคุยให้รู้เรื่องที่สุดนะคะ พยายามมาก ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ตามมาทานนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
เวลา เอฟ ซี ตามมาชิมที่ร้านเนี่ยพี่อ้อยจะตื่นเต้นเป็นพิเศษด้วย
ทุกครั้งเลย วันนี้พยายามไม่ให้มือสั่นนะคะ
<chuckles>
พยายามไม่ให้มือสั่น พยายามให้มือเป็นปกติที่สุด
แต่ดีอยู่นะผู้ติดตามพี่อ้อยชวนพี่อ้อยคุย
<chuckles> ชอบนะคะ เวลาที่แบบมาแล้วชวนพี่อ้อยคุยเก่งเนี่ย
อ่า
<chuckles> จะได้ลืมๆใช่ค่ะ
เพราะปกติพี่อ้อยก็คุยไม่เก่งอยู่แล้ว จะได้มีอะไรคุยกันเยอะๆนะครับ
จะได้ลืมๆความตื่นเต้นด้วย
ดีใจเหมือนกันนะครับ
ดีใจ ขอบคุณนะคะ ตามมาทาน พอดีว่าแวะมาทำธุระใกล้ๆแถวนี้ก็เลย อ๋อ เห็นร้านนี้ในเพจใน ยูทูบ ก็เลยตามมาชิมดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ดูตั้งแต่ ดูตั้งแต่ร้านพี่อ้อยยัง ยังเป็นผ้าปูเลยนะคะ
อืม
ขอบคุณมากเลย ทักอยู่ว่า เอ้า เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วนี่ แต่ก่อนนี้เป็นผ้าจำได้
<chuckles> ครับ
ขอบคุณนะคะ ไม่รู้จะขอบคุณยังไง ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น
<chuckles>
แต่ก็จะพยายามคุยให้ได้เยอะได้มากที่สุดนะคะ
ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมก๊อฟแล้วก็พี่อ้อยนะครับ COFFEECHACAFÉ นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ